สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนเรื่องการสร้างวงกลมนะคะ เป็นชั่วโมงที่สองกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะ ครูมดนะคะก็จะเฉลยนะคะ ใบงานที่ แปดจุดสาม นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ ตรวจสอบนะคะ แล้วก็แก้ไขคำตอบกันนะคะ ะไปดูในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะ การสร้างวงกลมดีนะคะ ที่มีรัศมียาว สี่จุดแปด เซนติเมตรนะคะอ่าถ้าใครสร้างออกมาได้แล้วนะคะ ลักษณะวงกลมนะคะ ก็จะตามที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ คือเราต้องกำหนดจุด D ก่อนนะคะ แล้วก็กางวงเวียนนะคะ ให้มีรัศมีนะคะ ยาว สี่จุดแปด นะคะ แล้วก็ใช้จุด D เป็นจุด ศูนย์กลางนะคะ แล้วก็วนวงเวียนนะคะ รอบจุด D นะคะ หนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้วงกลม D ที่มีรัศมียาว สี่จุดแปด เซนติเมตร ดังรูปเลยนะคะ ไปดูต่อในส่วนของข้อที่สองนะคะ ก็คืออ่ากำหนดส่วนของเส้นตรงนะคะ จชนะคะ ที่ยาว เจ็ด เซนติเมตรนะคะอ่าแล้วก็ให้สร้างวงกลมสองวงนะคะ โดยวงกลมวงหนึ่งเนี่ยอ่ามีจชนะคะ เป็นรัศมีนะคะของวงกลมนะคะ แล้วก็วงกลมอีกวงกลมหนึ่งนะคะ จะมีส่วนของเส้นตรงจชนะคะ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะอ่ะง่ายๆเลยนะคะ ก็คือนักเรียนจะสร้างวงกลมข้างนอกก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าจชเนี่ยยาว เจ็ด เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่เป็นรัศมีของวงกลมวงหนึ่งนะคะ แล้วก็กางเลยค่ะ เอาวงเวียนไปกางกับไม้บรรทัดนะคะ ให้มีความยาว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาสร้างวงกลมหนึ่งวงนะคะ ก็จะใช้จุดฉอนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็วนไปเลยนะคะ ก็จะได้วงกลมวงนอกนะคะ ต่อมานะคะ วงกลมอีกวงหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงจชเนี่ย อ่าก็คือ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเลย แสดงว่าถ้าส่วนของเส้นตรงจชเนี่ยยาว เจ็ด เซนติเมตร เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม วงกลมอีกวงหนึ่งนะคะ จะต้องสร้างโดยใช้รัศมีเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ เจ็ด เซนติเมตร ก็คือ สามจุดห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็กางวงเวียนแค่ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็ อ่าแล้วก็ทาบส่วนของเส้นตรงจชนะคะ ว่า สามจุดห้า อยู่ตรงไหน แล้วก็ทำจุดนะคะ จุดไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้จุดที่เราจุดไว้ อ่าครึ่งหนึ่งของ เจ็ด เซนติเมตรที่เราจุดไว้เนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ แล้วกางรัศมีแค่ สามจุดห้า นะคะ แล้วเราก็วนรอบ ไปหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้วงกลมที่มี ส่วนของเส้นตรงจชนะคะ เจ็ด เซนติเมตร เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะคะ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ครูมดก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือฝึกในเรื่องของความไวนะคะ ก็คือเกมคณิตคิดเร็วนั่นเองนะคะอ่ะเกมคณิตคิดเร็วของเราในชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือ สิบสอง บวก ยี่สิบห้า บวก สิบแปด มีค่าเท่าไหร่นะคะ จับเวลา สามสิบ วินะคะ เดี๋ยวมาเฉลยกันค่ะ ตอนนี้จับเวลาแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ ครบเวลาค่ะ สามสิบ วินะคะ สำหรับตัวเลขชุดนี้นะคะ คิดเลขเร็วนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ ก็คือ ห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่า ตอบ ห้าสิบห้า นะคะ ใครตอบได้คำตอบตรงเป๊ะเลยถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือรัวๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราก็ไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันได้เลยค่ะ เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการสร้างวงกลมเป็นชั่วโมงที่สองนะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็จะมี สาม ข้อดังนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ อธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างวงกลมได้ ข้อที่สองนะคะ สร้างวงกลมตามเงื่อนไขที่กำหนดได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องวงกลมนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูมดก็จะทบทวนนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการสร้างวงกลมนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะสร้างวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสอง เซนติเมตรได้อย่างไรคะ ก็คือเราถ้าเกิดว่าโจทย์เนี่ยให้เราสร้างวงกลมใช่ไหมคะ แล้วให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมาเนี่ย เราจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อต้องหาความยาวของรัศมีก่อนนะคะ เนื่องจากความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเป็นสองเท่าของความยาวของรัศมี ดังนั้นหาความยาวของรัศมีได้ โดยนำความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองนะคะ อันนี้คือวิธีการหาความยาวของรัศมีนะคะ เมื่อโจทย์ให้ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ ข้อที่สองนะคะ วงกลมที่สร้างมีรัศมียาวเท่าใดนะคะ อ่า รัศตอบรัศมียาวหกเซนติเมตรนะคะ เพราะหาได้จาก สิบสอง นะคะ หารด้วยสอง เท่ากับหกนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมาทบทวนในเรื่องของการสร้างวงกลมนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าสร้างวงกลม P นะคะ วงกลม P แสดงว่าเราจุดศูนย์กลางของเราต้องชื่อจุดอะไรคะ จุด P นะคะ ที่มีรัศมียาว สี่จุดหก เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ อ่ะ ไปดูนะคะ ขั้นแรกของการสร้างวงกลมก็คือเราจะต้องกำหนดจุดนะคะ จุดก่อนหนึ่งจุดก็คือจุดตรงนี้นะคะ อ่ะ จุด วงกลม P แสดงว่าชื่อจุดศูนย์กลางก็คือจุดอะไรคะ จุด P นะคะ ตรงนี้ที่ใส่อยู่นะคะ จุด P ต่อมานะคะ ที่มีรัศมียาว สี่จุดหก แสดงว่า สี่จุดหก เนี่ย เรากางวงเวียนเท่ากับ สี่จุดหก เลยได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่าเราจะกางวงเวียนนะคะ เท่ากับความยาวของรัศมีเท่านั้นนะคะ อันนี้เขาให้ความยาวของรัศมีมาแล้วนะคะ ก็กาง สี่จุดหก ได้เลยค่ะ เมื่อกาง สี่จุดหก เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เอาปลายแหลมของวงเวียนนะคะ มาปักไว้ที่จุด P นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหมุนนะคะ หมุนวงเวียนของเรานะคะ ไปรอบจุด P หนึ่งรอบนะคะ เราก็จะได้วงกลมนะคะ ที่มีรัศมียาว สี่จุดหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ไปดูในตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ สร้างวงกลม C ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสาม เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ขั้นแรกเลยก็คือวงกลม C เราต้องกำหนดจุดก่อน จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางก็คือจุดอะไรคะ จุด C นะคะ จุด C เสร็จแล้วทำไงต่อ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสาม เซนติเมตร ทีเนี้ยเราจะต้องกางรัศมีใช่ไหมคะ ของวงเวียนเนี่ย แต่ทีเนี้ยโจทย์ให้อ่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมา ก็คือเราจะต้องหาความยาวรัศมีก่อน โดยเอาอ่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งนะคะ แล้วหารด้วยสองนะคะ ซึ่งสองเนี่ยไปหารอ่าสิบสามนะคะ ก็ได้เท่าไหร่คะ สองหารสิบสามได้หก หกจุดห้านะคะ หกจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยคือความยาวของรัศมีนะคะ ทีนี้เราก็เอาวงเวียนนะคะ ไปทาบกับไม้บรรทัดนะคะ อ่า โดยกางวงเวียนไปให้ได้ หกจุดห้า นะคะ เมื่อกางได้ หกจุดห้า แล้วให้เอาปลายแหลมของวงเวียนนะคะ มาปักไว้ที่จุด C นะคะ อ่า แล้วเราก็หมุนนะคะ หมุนวงเวียนนะคะ หนึ่งรอบนะคะ รอบจุด C หนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้วงกลมนะคะ ที่มีรัศมี อ่า ที่มีรัศมียาวเท่าไหร่คะ อ่ะ อันนี้คุณโมสร้างเส้นต่อนะคะ รัศมี อ่า ที่มีรัศมีเท่าไหร่คะ หกจุดห้า ซมจุด แล้วเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่คะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นนี้เลยนะคะ ยาว สิบสาม ซมจุด อันนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะคะ การสร้างวงกลมนะคะ จากรูปต้นแบบนะคะ เป็นการสร้างวงกลมจากรูปต้นแบบนะคะ ก็คือการ อ่า อันนี้คือเป็นรูปต้นแบบนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกใช้วงเวียนนะคะ ในการสร้างนะคะ ก็คือให้นักเรียนใช้วงเวียนในการสร้างเนี่ยรูปต้นแบบรูปนี้นะคะ โดยนักเรียนจะต้องคิดพิจารณาก่อนว่าในแต่ละ อ่า เส้นนะคะ อ่า ส่วนของเส้นโค้งนะคะ แต่ละเส้นนะคะ หรือวงกลมนะคะ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรก่อน อ่า ถ้าจากรูปนี้นะคะ ถ้าเป็นครูมดนะคะ สิ่งแรกที่ครูมดจะสร้างนะคะ ครูมดจะกำหนดจุดตรงกลางก่อน จุดศูนย์กลางก่อนนะคะ อ่า ครูมดกำหนดจุด เมื่อครูมดกำหนดจุดแล้วนะคะ ครูมดก็ อาจไปทาบนะคะ กับรูปต้นแบบนะคะ ทาบดูนะคะว่ารัศมีนะคะ พอครูมดจะสร้างวงกลมวงนอกก่อนนะคะ ก็ทาบว่ารัศมีเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ ก็เอาวงเวียนนะคะ ไปยึด อา ปักที่จุดตรงกลางนะคะ ปลายแหลมนะคะ แล้วก็กางออกมาให้ได้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วครูมดก็วนนะคะ ครูมดก็จะได้วงกลมและ ต่อมานะคะ ส่วนเส้นโค้งตรงนี้นะคะ มันคือครึ่งหนึ่งของวงกลมใช่ไหมคะ อ่า เมื่อครูมดได้วงกลมแล้วนะคะ ครูมดก็จะต้องจะแบ่งวงกลมเป็นสี่ส่วนนะคะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าครูมดจะสร้างเส้นโค้งอันนี้ ครูมดต้องทำอย่างไร อ่ะ ก็คือครูมดเนี่ยก็ต้องแบ่ง แบ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งหนึ่งของเส้นนี้นะคะ ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเท่าไหร่ก็กำหนดจุด กำหนดจุดมาหนึ่งจุดนะคะ กำหนดจุดที่เป็นครึ่งหนึ่งระหว่างเส้นนี้นะคะ สีแดงที่นักเรียนเห็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครูมดก็กางวงเวียนนะคะ ให้ให้ได้เท่ากับรัศมีของเส้นนี้นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นนี้นะคะ แล้วก็ใช้จุดตรงนี้นะคะ ที่ครูมดจุดไว้นะคะ อ่า ใช้ปลายแหลมของวงเวียนนะคะ ปักนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ที่กางเท่ากันนะคะ อ่า ของวงเวียนเนี่ย ก็ลากไปแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ลากแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่านี้เส้นมันเป็นแค่ครึ่งเดียวเนาะ มันไม่ได้เป็นวงกลมเต็มวง ถูกต้องไหมคะ ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เส้นตรงนี้นะคะ ส่วนของตรงนี้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ ก็จะได้รูปวงกลมนะคะ ได้ลวดลายนะคะ ตามวงกลมต้นแบบเลยนะคะ อ่าต่อมาไปดูอีกรูปหนึ่งนะคะ นักเรียน อีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า รูปนี้นะคะ วิธีทำเนี่ย เราจะทำยังไงก่อนนะคะ อันนี้ง่ายนะคะ ก็คือครูมดเนี่ยจะสร้างกรอบสี่เหลี่ยมรอบนอกก่อน โดยใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ ว่าความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย ยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วครูมดก็จะแบ่งครึ่งนะคะ อ่ะ ครึ่งหนึ่งของความยาวด้านเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ ใส่จุดไว้นะคะ ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ใส่จุดยึดไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทำยังไงต่อ ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงมาเลยนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วนดังนี้นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ทำยังไงต่อนะคะ ก็คือ อันนี้จะเป็นเส้นโค้งเนาะ เส้นโค้งแบบนี้ใช่ไหม ถ้า ถ้าเราจะสร้างเส้นโค้งแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ กาง อ่า รัศมีของวงกลมเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาจุดมุมตรงนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ อ่า แล้วนักเรียนก็จะทำการวาดส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เส้นนี้นะคะ อ่า มาแค่ถึงตรงนี้ จากมุมนี้ถึงแค่ตรงนี้นะคะ อ่า นักเรียนก็จะได้นะคะ เสร็จแล้วในมุม อ่า ในส่วนของเส้นที่เหลือนักเรียนก็ทำเหมือนกันนะคะ คือยึดตรงมุมนะคะ เป็นจุดศูนย์ อ่า จุดศูนย์กลางนะคะ ของวงกลมนะคะ แล้วก็ลากส่วนโค้งนะคะ นักเรียนก็จะได้เส้นนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็จะได้รูปตามรูปต้นแบบนะคะ อ่ะ ทีนี้มาสรุป สรุปนะคะ ก็คือการสร้างวงกลมด้วยวงเวียนเนี่ย สิ่งแรกเลยเราต้องกำหนดจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็รัศมีของวงกลมนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานที่ แปดจุดสี่ นะคะ การสร้างวงกลมนะคะ เป็นชั่วโมงที่สองนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการประดิษฐ์ลวดลายต่างๆนะคะ ตามแบบต่อไปนี้นะคะ อ่ะคำสั่งนะคะ คือใช้วงเวียนนะคะ ประดิษฐ์ลวดลายต่างๆ ตามแบบต่อไปนี้ ตามความคิดสร้างสรรค์พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็จะมีรูปต้นแบบนะคะ มาสามรูปด้วยกัน อ่า ก็จะมีรูปเหมือนในตัวอย่างด้วย ถูกต้องไหมคะ ในตัวอย่างด้วยหนึ่งรูปนะคะ ครูก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าเริ่มทำอย่างไรนะคะ รูปพวกนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสร้าง สร้างรูปนะคะ ให้เหมือนกับรูปต้นแบบนะคะ โดยใช้วงเวียนนะคะ อ่ะในไฟล์ใบงานที่ แปดจุดสี่ นี้นะคะ เดี๋ยวครูมดแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนเนี่ย ให้นักเรียนทุกคนเข้าไปเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ ในส่วนของการทำใบงานที่สี่นี้นะคะ ฟังให้ดีนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำใบงานที่สี่นี้นี้นะคะ ใส่ในสมุดปกแข็งเล่มสีเขียวนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ โดยให้นักเรียนทุกคนขึ้นหน้าใหม่นะคะ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะใช้ถึงสามหน้ากระดาษด้วยกันนะคะ ในหน้า อ่า ในหน้าที่หนึ่งเนี่ย ก็คือนักเรียนเนี่ยจะ อ่า วาดรูปนะคะ ตามรูปที่หนึ่ง สร้างรูปตามรูปที่หนึ่ง อ่า หน้าที่สองนะคะ นักเรียนจะสร้างรูปตามรูปที่สอง แล้วก็ในส่วนของหน้าที่สามนะคะ ให้นักเรียนสร้างรูปนะคะ อ่า ตามรูปที่สามนะคะ ในหน้าที่สามสร้างรูปที่สามนะคะ ทีนี้ฟังให้ดีนะคะ นักเรียนบางคนบอกว่าหนูทำในสมุดแล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงเนี้ยห่างเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ เอาอย่างนี้ละกันนะคะ ก็คือตรงเนี้ยครูมดไม่ฟิกว่านักเรียนจะกำหนดความยาวความกว้างตรงเนี้ยเท่าไหร่นะคะ แต่ให้นักเรียนสร้างรูปออกมาให้เหมือนรูปต้นแบบอ่าก็คือครูมดจะไม่ดูว่ามันจะเล็กกว่าใหญ่กว่านะคะ แต่ครูมดขอแค่เหมือนรูปต้นแบบนะคะ ลวดลายนะคะ เหมือนรูปต้นแบบเลยนะคะ ถ้าสร้างออกมาได้นะคะ อ่าก็คือให้สร้างออกมาเนี่ยเหมือนรูปต้นแบบเลย นักเรียนคือกำหนดเองเลยค่ะ ว่าจะให้วงกลมเนี่ยอ่าวงเล็กวงโตขนาดไหนแล้วแต่นักเรียนแต่ตรงนี้นะคะ ระยะห่างเขาเท่ากันนะคะ นักเรียนก็ต้องดูให้ดีนะคะ ของวงนอก วงในวงกลางเนี่ยค่ะ ระยะห่างเขาเท่ากันนะคะ นักเรียนก็ต้องคิดคำนวณแล้วนะคะว่ามันควรจะเป็นในรูปแบบไหน ถ้านักเรียนจะสร้างตามความยาวที่นักเรียนต้องการ นะคะ อ่ะ อ่าทีนี้นะคะ ไฟล์การส่งงานครูมดก็จะสร้างไฟล์การส่งงานไว้สามไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์ส่งอ่าไฟล์ที่หนึ่งเนี่ยไฟล์ส่งงานที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการส่งงานหน้าที่หนึ่งหน้าที่นักเรียนวาดรูปที่หนึ่งนะคะ ไฟล์ที่สองนะคะจะเป็นการส่งงานหน้าที่สองหน้าที่นักเรียนวาดรูปที่สองและไฟล์ที่สามจะเป็นการส่งงานหน้าที่สามหน้าที่นักเรียนวาดรูปที่สามอย่างนี้นะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะอ่ะ ฝึกวาดฝึกวาดรูปนะคะ ให้ได้เหมือนกับรูปต้นแบบเลยนะคะ ให้มีลวดลายนะคะเหมือนเลยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนเนี่ยจะได้ใช้วงเวียนเนี่ยได้คล่องขึ้นนะคะ จะได้มีการคิดว่าอ๋อในการสร้างวงกลมนะคะ เราควรที่จะทำจุดไหนก่อนนะคะอาจจะได้คิดวิเคราะห์ด้วยนะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ